ศึกษาเรียนรู้พระดำรัสคำสอนของพระพุทธเจ้าจากศูนย์การเรียน พุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมเพื่อความสิ้นทุกข์นะเจ้าคะอยู่ใกล้ๆกับอบต.หนองพองาย อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเจ้าค่ะ ช่วงนี้ก็ อาจารย์ก็เลือกหนังสืออธิษฐานบารมีนะเจ้าค่ะ มา บรรยายประกอบ พวกเราจะได้มี ความรู้ความเข้าใจในการ สะสมบารมีนะเจ้าค่ะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ มองไม่เห็นตัวเองนะเจ้าค่ะตอนนี้มีสัญญาณไหมคะคุณชอบมีไหมคะ
ตอนนี้มีแล้วเจ้าค่ะ
มีแล้วเหรอเจ้าคะ
ก่อนหน้านี้มันจะหมุน
มันจะหมุนอ๋อ อาจารย์ ดูในโทรศัพท์ไม่เจอไม่เป็นไร วันนี้อาจารย์ออกจากหนังสือเล่มนี้นะเจ้าค่ะอธิษฐานบารมีท่านใดยังไม่มีหนังสือดีๆไว้ครอบครองนะเจ้าค่ะก็ทักข้อความได้นะเจ้าค่ะ ค่ะเมื่อวานเราออกบทที่1นะเจ้าค่ะว่าอธิษฐานบารมีคืออะไรหนังสือเนี่ยอาจารย์จะจัดสารบัญไว้อย่างนี้นะเจ้าค่ะ ในสารบัญมีเรื่องที่น่าสนใจ คำอธิษฐานเหล่านั้นนะเจ้าค่ะอาจารย์ก็จะนำตัวอย่างคำอธิษฐานมาจากพระไตรปิฎกที่เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า เพื่อให้พวกเรา บุตรของพระพุทธเจ้าได้เข้าใจ คำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็น้อมมาปฏิบัติได้ถูกต้อง ถ้าบารมีเราเต็มเปี่ยมแล้วเราก็จะบรรลุธรรมได้นะเจ้าค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าบารมีไม่เต็มทำอะไรก็ไม่สมหวัง แต่จริงๆคืออย่างนี้เจ้าค่ะ การที่ ทำให้ บารมีเต็มเนี่ยเราต้องรู้เป้าหมายของเราที่เราจะทำก่อน นะเจ้าค่ะ ถ้าเรารู้เป้าหมายในที่เราทำไว้แล้วเนี่ย เราก็ อย่ากลัวอ่ะ หลายคนเนี่ยไม่กล้าตั้งคำพูดไม่กล้าตั้งอธิษฐานเพราะกลัวจะทำไม่ได้จริงไหมเจ้าคะ ทีนี้คนที่จะบำเพ็ญบารมีเนี่ยเขาจะไม่กลัว ด้วยเหตุนี้เวลาที่บารมีเต็มเปี่ยมบุคคลเหล่านั้นจึงเป็นคนที่แข็งแกร่งไงเจ้าคะที่ สมควรจะได้รับผลอันประเสริฐคือบรรลุธรรม นะเจ้าคะแต่เน้นๆนะเจ้าค่ะว่าการอธิษฐานบารมีเนี่ยต้องอธิษฐานให้เกี่ยวข้องกับพระนิพพานจึงจะเป็นอธิษฐานบารมี ต้องอธิษฐานเพื่อความสิ้นทุกข์คือสิ้นกิเลส จึงจะเป็นอธิษฐานบารมีนะเจ้าค่ะ ฉะนั้นอย่าง หลายคน จะบอกว่าไงนะ อย่างเช่นถ้าเรา สมาทานศีล ถ้าเราสมาทานศีลห้า อย่างนี้จะเป็นบารมีไหม จากการที่เราเรียนมาเมื่อวานนะเจ้าค่ะ อาจารย์อยากให้ เข้าใจว่าการสมาทานนั่นแหละคือการอธิษฐาน อย่างเช่น เราอธิษฐานว่า จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเห็นไหมเจ้าคะแต่คำพูดหนึ่งก็จะบอกว่าสมาทานศีลจริงไหมเจ้าคะ นั่นแหละเป็นการอธิษฐาน ทีนี้หลายคนเนี่ยไม่อยากอธิษฐานไม่อยากสมาทานเพราะกลัวว่าจะทำไม่ได้ อย่ากลัวนะเจ้าคะ ต่อไปให้ตั้งจิตใหม่เลยว่า เวลาใดที่เราอธิษฐานแล้วเราทำไม่ได้เราก็เริ่มต้นใหม่เวลาใดที่เราอธิษฐานแล้วเราทำไม่ได้เราก็เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะเจ้าคะ แต่ การที่เราจะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งได้ก็คือเราต้องรู้เป้าหมายในจิตของเราก่อน อย่างเช่นคำอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ นะเจ้าค่ะพระเตมีใบที่พระพุทธเจ้า ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าและ แสดงพระธรรมของพระองค์ให้เหล่าสรรพสัตว์เนี่ยได้ ออกจากทุกข์ได้พ้นจากทุกข์ไม่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย พระองค์ได้เคยเกิดเสวยพระชาติเป็นพระเตมีใบ แล้วอธิษฐานบารมีของพระองค์นี่แปลกมากนะเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พอพระองค์เกิดมาแล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้นิมิต นะคะได้นิมิตถึงเปลวไฟเพลิงนรกแล้วพระองค์ก็กลัว การไป ตกนรกเพราะการได้เป็นกษัตริย์ จะได้สั่งทำโทษหรือประหารชีวิตนักโทษก็จะเป็นเหตุทำให้ทำปาณาติบาต พระองค์ก็กลัวการที่จะไป เกิดในนรกณตอนนั้นเนี่ย ก็มีเทพธิดานะเจ้าค่ะที่อยู่ในวังนั่นแหละ ที่อยู่ที่รักษา เศวตฉัตรของกษัตริย์ก็ออกมาแนะนำ หรือในอีกบางทีก็มีอธิบายว่าเป็นพระมารดาในอดีตนะคะเทพธิดาที่เคยเป็นมารดาในอดีตเนี่ยก็แนะนำพระองค์ว่าถ้าจะ ไม่ทำปาณาติบาตไม่ของราชเนี่ยพระองค์ก็จะต้องเป็นผู้ที่เป็นใบ้หูหนวกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเจ้าค่ะ ในตรงนี้จะเห็นว่าก่อนที่พระโพธิสัตว์เนี่ยจะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์พระองค์ก็ต้องฝึกตนเอง ให้มีใจเข้มแข็งให้มีใจเด็ดเดี่ยวด้วยการอธิษฐานบารมี แม้ว่าจะลำบากแค่ไหน เพราะไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแต่เพื่อเป้าหมายการบรรลุธรรม การไม่ต้องทำบาปอีก พระองค์ก็อดทนทำได้อย่างไม่หวั่นไหว นี่ตัวอย่างนะเจ้าค่ะที่อาจารย์นำมาจากพระไตรปิฎกและอาจารย์อธิบายเป็นคำพูดก่อน ว่าถ้าอ่านเรื่องนี้แล้วทุกท่านจะเข้าใจว่าการอธิษฐานทำอย่างไรเพื่อให้เป็นบารมี ต้องมีเป้าหมายที่เป็นกุศล แล้วทำตามลำดับ แผนงานนะคะแผนกงานนั้นๆซ้ำแล้วซ้ำอีก แม้ว่าวิธีการทำนั้นจะลำบากแค่ไหน เราก็ต้องรู้ว่าทำแล้วจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆ ทำแล้วจะได้ผลดีที่เราต้องการ จะต้องปรากฏเกิดขึ้นแน่นอน เห็นไหมเจ้าคะเนี่ยคือคำที่ให้เรารู้ก่อนว่าเวลาที่เราจะอธิษฐานเนี่ย ผลของการอธิษฐานที่สุดของการอธิษฐานคืออะไร ถ้าเรารู้แล้วนะคะว่าผลมันจะเป็นอย่างนี้เราก็สร้างเหตุอย่างนี้เนี่ย การอธิษฐานบารมีเนี่ยจึงเป็นผู้ที่มีปัญญาก่อน เข้าใจหลักการและเหตุผลก่อนเข้าใจระบบกระบวนการวิธีการทำ เป้าหมายนั้นๆนะคะทำเหตุเพื่อให้เป้าหมายนั้นๆสำเร็จก่อน ฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างเราไม่เคยทำหรอกเจ้าค่ะ แต่ว่า เวลาที่เราอธิษฐานบารมี เราก็คือการฝึกการลงมือทำ เพื่อให้ได้สิ่งนั้นฉะนั้นเวลาที่เรารู้แล้วว่าอุปสรรคมันมีแต่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้ในชีวิตของเรา เราจะไม่เหนื่อยเราจะไม่ล้าเราจะไม่ท้อจากอารมณ์ ทำการงานเหนื่อยก็จะไม่บ่นว่าเหนื่อย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเจ้าคะเป็นการที่เรา พยายามฝึกตนเองฝืนตนเองเนี่ยเป็นอธิษฐานบารมี อย่างตามที่พระโพธิสัตว์ท่านประพฤตินะเจ้าคะเพราะท่านชัดเจนในผลนั้นแล้ว และผลนั้นแหละที่ต้องได้ต้องถึงต้องสำเร็จ แน่นอนถ้าทำเช่นนั้น การเลี้ยงชีพทางโลกก็เช่นกันเนี่ยอาจารย์อธิบายไว้นะเจ้าค่ะว่า สามารถอาศัยธรรมที่ถูกต้องแล้วอธิษฐานได้เช่นณตอนนั้นนะเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ พระองค์ คิดนะเจ้าค่ะว่าเนี่ยเขียนไว้ว่าครั้นเราได้ฟังคำของเทพธิดานั้นแล้วเหมือนดังได้พบฝั่งสาครร่าเริงดีใจได้อธิษฐานองค์3ประการคือ 1เราจะเป็นใบ้ 2เราต้องเป็นคนหูหนวก 3เราต้องเป็นคนง่อยเปรี้ยเว้นจากคติก็คือเดินไม่ได้ เห็นไหมเจ้าคะทั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนใบ้นะเจ้าคะ ตอนที่พระองค์เสวยชาติเป็นพระเตมีใบ้เนี่ย แล้วพระองค์ก็ไม่เป็นคนหูดีด้วย นะคะไม่ใช่คนหูหนวกเป็นคนที่พูดได้ไม่ใช่คนเป็นใบ้ แล้วพระองค์ก็เป็นคนที่เดินได้ไม่ใช่คนเป็นง่อย แต่เพราะพระองค์ไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นไหมเจ้าคะ พระองค์ก็เลยอธิษฐานบารมีในองค์3ประการเนี่ย16 ปี ท่านคิดดูนะคะ เจ้าคะว่าอย่างพวกเราเป็นไงเจ้าคะ ไม่ได้เป็นใบ้ แต่ถูกยั่วยุนิดหน่อยเป็นไงเจ้าคะ เถียงอาจารย์แรมแรมมีไหมเจ้าคะ อดพูดไม่ได้หรือเถียงกันทะเลาะกันในครอบครัวอย่างเงี้ยมีไหมเจ้าคะ เวลาคนนั้นพูดขึ้นมาปุ๊บ แทนที่เราจะอดทนอดกลั้นไม่ต่อปากต่อคำเป็นไงเจ้าคะทำเป็นเหมือนไม่ใบ้ก็เป็นใบ้ซะ เราก็อดทนไม่ได้ เราต้องพูดใช่ไหมเจ้าคะ บางสิ่งบางอย่างเขาไม่เชิญให้พูด ก็อยากพูดเป็นอย่างนี้ จริงไหมเจ้าคะ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์บำเพ็ญบารมีเป็นไงเจ้าคะ พูดได้ก็ไม่พูด ขันติไหมเจ้าคะ ต้องใช้ขันติความอดทนมากๆเลยที่จะเบรกคำพูด ทั้งๆที่พูดได้ และได้ยินเสียงที่ดีและไม่ดี อย่างพวกเราเนี่ย พอได้ยินเสียงที่ดีและไม่ดีนะเจ้าคะ ได้ยินเสียงดีก็โอ้ยเพลินล่าเริง มีฉันทะราคะกิเลสเข้าไปในจิต พอได้ยินเสียงไม่ดีก็โกรธ มีโทสะเข้าไปประทุษร้ายจิตตัวเอง เนี่ยไม่มีใครทำให้อะเราทำเองทั้งนั้น ทั้งๆที่ เป็นคนนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยณตอนนั้นเป็นพระโพธิสัตว์ ทั้งๆที่เป็นคนที่หูดี แต่พระองค์กลับเป็นคนทำตัวเหมือนคนหูหนวก พอได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจ พระองค์ก็เฉย ได้ยินเสียงที่น่าพอใจ พระองค์ก็เฉย เห็นไหมเจ้าคะ เนี่ย บำเพ็ญบารมีนะเจ้าคะ แต่คนยุคนี้เป็นยังไงเจ้าคะ ได้ยินอะไรผิดใจปุ๊บสวนกลับทันทีแล้วจะได้บารมีไหมเจ้าคะ ไม่ได้ พระองค์เนี่ยเดินได้แต่พระองค์ก็นอนตั้งแต่แบเบาะมาจนกระทั่งเป็นหนุ่มอายุ16พระองค์ไม่ลุกเดินเลย นอนทับ อุจจาระปัสสาวะของตัวเองอยู่อย่างนั้น เพื่ออะไรรู้ไหมเจ้าคะ เพื่อที่จะให้ พ่อไม่ยกราชสมบัติให้ เพื่อที่จะให้เป็นผู้ถูกทอดทิ้ง ถ้าเป็นเราเป็นพวกเราจะเป็นยังไงเจ้าคะ แสวงหาโภคทรัพย์เพื่อความร่ำรวยใช่ไหมเจ้าคะ เพื่ออำนาจเพื่อความเป็นใหญ่ฆ่ากันทำสงครามกันเยอะแยะเลยจริงไหมเจ้าคะ คนในโลกเป็นอย่างนั้น แต่พระพุทธเจ้า พระองค์เห็นว่านั่นเป็นภัยเป็นโทษ พระองค์บำเพ็ญบารมี ด้วย การที่ พระองค์อธิษฐานตนเองนี่แหละเจ้าค่ะ ว่า ให้เราเนี่ย เป็นคนใบ้เราเป็นคนหูหนวกเราเป็นคนง่อยเว้นจากคติก็คือไม่เดิน เราอธิษฐานองค์3ประการนี้อยู่16ปีครั้งนั้นเสนาบดีเป็นต้นตรวจดูมือเท้าลิ้นและช่องหูของเรา แล้วเห็นความไม่บกพร่องของเราติเตียนว่าเป็นคนกาลกินี ก็หมายความว่า เป็นคนน่าจะพูดได้แต่ทำไมเป็นใบ้เป็นคนที่น่าจะได้ยินเสียงต่างๆได้แต่ทำไมหูตึงหูหนวก เป็นคน ที่เดินควรจะเดินได้เพราะร่างกายสมบูรณ์แต่ทำไมเป็นคนเปรี้ยซะ แสดงว่าเป็นกาลกินีเนี่ยเสนาบดี ตำหนิอย่างนี้แล้ว ทีนั้นชาวชนบทเสนาบดีและปุโรหิตทั้งปวงร่วมใจกันทั้งหมดพลอยดีใจ การที่รับสั่งให้นำ ไปทิ้งเหล่านั้นได้ฟังความประสงค์ของเสนาบดีเป็นต้นนั้นแล้วร่าเริงดีใจว่าเราประพฤติตบะมาเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์นั้นสำเร็จแก่เรา เห็นไหมเจ้าคะแต่ตบะนี้ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะเจ้าคะณตอนนั้นเนี่ย ถูกทดสอบนะเจ้าคะเป่าปีเสียงดังๆใส่หูเพื่อให้ตกใจ ถ้าเป็นเราเป็นไงเจ้าคะเสียงดังๆขนาดเปิดอยู่ไกลๆยังรำคาญใช่ไหมเจ้าคะ แต่พระพุทธเจ้าของเราที่บำเพ็ญบารมีอธิษฐานบารมี แม้จะได้ยินจนหูจะแตกพระองค์ก็อดทนแล้วนิ่งเฉยเหมือนเป็นคนหูหนวกไม่ได้ยิน ถ้าเป็นเราจะทำได้ไหมเจ้าค่ะ พระองค์นอนนิ่งๆไม่ขยับตัว ตลอด16ปีนะเจ้าค่ะ ไอเราเนี่ยนอนตอนกลางคืนขยับกันกี่รอบ จริงไหมเจ้าคะ ไม่อดทนเลยแต่พระพุทธเจ้าอธิษฐานนะเจ้าคะพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์พระองค์อธิษฐานบารมีว่าเราจะไม่ขยับตัวเราจะเป็นคนง่อยเปรี้ยพระองค์ก็นอนนิ่งนอนหงายอยู่อย่างนั้นไม่มีใครจับขยับพระองค์ก็ไม่ขยับ ถามว่าเหนื่อยไหมเจ้าคะเมื่อยไหมเจ้าคะที่นอนไม่ขยับ แล้วพระองค์ทนได้เพราะอะไร เพราะพระองค์บำเพ็ญอธิษฐานบารมีว่า เราจะเป็นคนเปรี้ยเราจะนอนนิ่งๆเราจะไม่ขยับเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีกำลัง เห็นไหมเจ้าคะ พวกเราฟังอย่างนี้แล้วได้กำลังใจที่จะ บำเพ็ญบารมีฝึกตนเองเพื่อเข้าถึงนิพพานกันหรือยังเจ้าค่ะ หนังสือเล่มนี้ควรจะสนับสนุนอาจารย์นะคะเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้โลกทั้งหลายได้มาบำเพ็ญบารมีนะคะให้บุคคลทั้งหลายได้มาบำเพ็ญบารมีได้ทำตนเองให้พ้นจากทุกข์ให้ได้รู้ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่พวกเราประสบอยู่นั่นน่ะถ้าเทียบกับพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีความทุกข์นั้นน่ะ จิ๊บจ้อยมากเลย แต่พระองค์น่ะประสบทุกข์ขนาดไหน16ปีนอนไม่ขยับ ใช่ไหมเจ้าคะ ประสบทุกข์ขนาดไหน ปากพูดได้ก็ไม่พูด เวลาหิว ก็ไม่พูดว่าหิวหรือขอข้าวใครกิน สมเด็จพ่อเนี่ยทดสอบสารพัดไม่ให้ข้าวกินมั่งให้กินเป็นเวลามั่งเพื่อให้ได้พูดออกมาตะโกนออกมาว่าขอข้าวกิน พระองค์ก็ ไม่ทำ บางครั้งพระองค์ก็ถูกทดสอบด้วย ถูกยกขึ้นไปวางบนแท่นที่มีหนาม ไม้ที่มีหนามทำให้เจ็บให้เลือด แทงให้เลือดไหล ให้หนามนั้นแทงเข้าไปในผิวหนัง พระองค์เจ็บปวดทรมานก็ยังไม่พูด พระองค์เจ็บปวดทรมานก็ยังไม่ขยับตัว ยังทำเป็นคน ง่อยเปรี้ยเหมือนเดิม แม้เขาจะมาทำเสียงดังอึกทึก เป่าใส่หู เอาอะไรมาจี้หู เพื่อให้ ได้ยินเสียงทดสอบให้ขยับตัวพระองค์ก็ไม่ทำ ถามว่าพระองค์ทุกข์ไหม พระองค์ทุกข์ แต่ความทุกข์นั้นพระองค์ทนได้เพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายในการบรรลุธรรมนั่นเอง เห็นไหมเจ้าคะ แล้วพวกเราล่ะเจ้าคะ พวกเราจะต้องอดทนไหมเนี่ย อาจารย์นึกถึงบารมีที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญอย่างนี้นะเจ้าคะ อาจารย์ถึงแบบ เนี่ย มาประกาศพระศาสนามาเผยแผ่พระศาสนา ทั้งที่ นั่งอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในวัดที่อาจารย์สร้างเสร็จตั้งหลายวัดนะ ทั้งเรือนว่างทั้งอะไรสุขสบายอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆอ่ะนึกภาพไหมคะ อยู่เฉยๆ อยู่กับฌานเนี่ยจะมีความสุขขนาดไหนแล้วอาจารย์ก็ ไม่ทำ อาจารย์รู้ว่าการมาสร้างสำนักการมาทำสถานที่ให้ผู้ได้ปฏิบัติธรรมการมาค้นคว้าคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่มีใครให้ทุนสนับสนุนมันทุกข์ยากลำบากแค่ไหน อาจารย์ก็ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวเลย เพราะอาจารย์ระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าลำบากกว่าเรา กว่าพระองค์จะตรัสรู้พระธรรมนั้น เห็นไหมเจ้าคะ ฉะนั้นพระองค์เนี่ยพอชาวบ้านพอเสด็จพ่อเนี่ยให้นำพระองค์ไปทิ้ง เพราะเห็นว่าเป็นบุคคลกาลกินี พระองค์บอกว่าเราประพฤติธรรมมาเพื่อประโยชน์ใดประโยชน์นั้นสำเร็จแก่เราแล้ว พระองค์ดีใจ พระองค์ดีใจมากเลย พอ ตอนนั้นนายสารถีอุ้มเราขึ้นรถเข้าไปยังป่า นายสารถีหยุดรถไว้ณโอกาสแห่งหนึ่ง ปล่อยรถเทียมม้า พอพ้นมือก็ขุดหลุมเพื่อจะฝังเราเสียในแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ทรงคุกคามอธิษฐานที่เราอธิษฐานไว้ด้วยเหตุต่างๆ แต่เราไม่ทำลายการอธิษฐานนั้น เพราะเหตุแห่งโพธิญาณนั่นเอง เราจะเกลียดพระมารดาพระบิดาก็หาไม่ได้ เราจะเกลียดตนเองก็หาไม่ได้ แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นแหละ เราจึงอธิษฐานองค์สามประการนี้ เราอธิษฐานองค์สามประการนี้อยู่ 16 ปี ผู้อธิษฐานเสมอ ผู้เสมอด้วยอธิษฐานของเราไม่มีนี้เป็นอธิษฐานบารมีของเราชนี้แหล เป็นไงเจ้าคะฟังเรื่องนี้จบแล้วทุกท่าน คิดว่ามีคำอธิษฐานบารมีอะไรที่จะตั้งขึ้นในจิต ในใจของเราใน วันนี้ในเร็วนี้ในปัจจุบันนี้บ้างล่ะเจ้าค่ะมีไหมเจ้าคะ อาจารย์มีแล้วนะเจ้าค่ะอธิษฐานบารมีของอาจารย์เนี่ยเจ้าค่ะจะต้องสร้างศูนย์การเรียนพุทธพจน์ให้สำเร็จเห็นไหมเจ้าคะ จะต้องค้นคว้าพระไตรปิฎกออกมาเป็นหลักสูตรเพื่อให้ทุกคนชาวพุทธเนี่ยได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆเห็นไหมเจ้าคะ เมื่อวันก่อนนะเจ้าคะ น้องชายบอกว่า ท่านเจ้าคณะจังหวัดตราด บอกว่าให้อาจารย์พี่กลับไปตราดด้วย <laughs> ท่านเจ้าคณะบอกว่าโยมธัญรัตน์เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรปรารถนาอยากทำอะไรก็สำเร็จ ท่านเจ้าคณะจังหวัดชื่นชมอาจารย์ฝากน้องชายมา อาจารย์จะบอกทุกคนทุกท่านว่าที่อาจารย์ทำอะไรสำเร็จเพราะอาจารย์ฝึกอธิษฐานบารมี ฝึกอธิษฐานบารมีตั้งแต่ตั้งว่าเราจะใส่บาตร3 เดือนไม่ขาดสักวันเดียว ฝึกอธิษฐานบารมีตั้งแต่ตั้งจิตว่าเราจะปลูกดอกไม้และเก็บดอกไม้บูชาพระตลอด3 เดือนไม่ให้ขาดเปลี่ยนดอกไม้ทุกวัน ฝึกอธิษฐานบารมีว่าเราจะล้างห้องน้ำทุกวันไม่ให้ขาดเพื่อให้เราได้สุขภาพดีแข็งแรงเพื่อให้จิตของเราไม่มีกิเลส การล้างห้องน้ำนี้จงเป็นไปเพื่อให้กิเลสหมดสิ้นไปจากจิตของเรา อาจารย์อธิษฐานบารมีว่าเราจะถูศาลาทุกวันไม่เกี่ยงงานให้ใครมาถู อาจารย์ก็ทำทุกวัน เพราะอาจารย์คอยอธิษฐานบารมีเล็กๆน้อยๆ ทีละอย่างทีละอย่างทำมาเรื่อยๆอย่างครั้งหนึ่งอาจารย์อธิษฐานบารมีว่า เราจะเดินจงกรมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ทุกวันตั้งแต่ 5:30 จนถึง 6 โมงเช้า 6:30 ทุกวันไม่ให้ขาดอาจารย์ก็ทำทุกวัน สมัยนั้น อาจารย์อธิษฐานว่าเราจะอ่านพระไตรปิฎกทุกวันไม่ให้ขาดอาจารย์ก็อ่านทุกวันเห็นไหมเจ้าคะทุกครั้งที่อาจารย์ตั้งอธิษฐานบารมีเนี่ยเวลาอาจารย์ทำไม่สำเร็จอาจารย์ก็จะไปกราบ ครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ทำไม่สำเร็จแล้วอาจารย์ไม่กราบพระรัตนตรัย นะเจ้าคะเป็นคนแข็งกระด้างทำไม่สำเร็จก็คือไม่ทำเลย พอระลึกได้ปุ๊บว่าเอ้าเราตั้งอธิษฐานบารมี ตัวนี้เราทำไม่สำเร็จเราก็ไม่กราบขออนุญาตว่าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นความหยาบคาย เป็นจิตที่แข็งกระด้างไม่มีจรณะ วันหลังมาอาจารย์ก็ไปตั้งอธิษฐานบารมีใหม่ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูป แล้วก็จุดธูปจุดเทียน เสร็จแล้วอาจารย์ทำไม่ได้อีก เที่ยวนี้อาจารย์มีจรณะสัมปันโน อาจารย์ไปกราบพระพุทธรูป กราบขอยกเลิก อธิษฐานบารมีเพราะทำไม่สำเร็จ ทำไม่ได้ มันขี้เกียจ มันรู้เลยนะเจ้าค่ะว่ามันขี้เกียจ แล้วก็ขี้เกียจจริงๆ แล้วก็ไม่ฝืนใจตัวเองด้วย ตามใจกิเลส แต่ที่ทดลองทำอธิษฐานบารมีเพราะเห่อเจ้าค่ะ เห่อว่าได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็อยากจะเอามาปฏิบัติบ้างเห่อเห่อ แต่พอลงมือทำจริงๆทำไม่ได้ ทีนี้ เที่ยวหลังมาก็เกิดหิริโอตตัปปะความละอายใจ ก็เลยตั้งอธิษฐานบารมีอีก พอตั้งได้เที่ยวนี้จิตเดิมที่มันเคยขี้เกียจมันไม่ยอมจะทำมันก็ปรากฏขึ้นมาขวางอีก ทั้งที่ อาจารย์อธิษฐานเป็นวันว่าใน10วันนี้เราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ พอใกล้จะถึงวัน ที่มันสำเร็จมันจะมีมารมาผจญ แล้วอาจารย์จะแพ้มารทุกครั้ง แพ้จิตมารทุกครั้ง ในเที่ยวนั้นมันเกิดอารมณ์เหมือนเดิมอีก อาจารย์ก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไม พอจะถึงวันที่เราอธิษฐานจะครบกับมีเหตุการณ์ทำให้เราเกิดอารมณ์แบบนี้ทุกครั้งเลย และเป็นอารมณ์แบบเดียวกัน มันคืออารมณ์อะไรนะ อาจารย์ก็ พิจารณา เอาปรากฏว่าอารมณ์ขี้เกียจ ขี้เกียจทำ อาจารย์ก็ ฝืนใจว่าเราอารมณ์ขี้เกียจเนี่ย ถ้าเราขยันทำเราจะตายไหม มันก็บอกว่าไม่ตาย แต่ทำไมเราขี้เกียจ เพราะมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วก็เลยจะไม่ทำงั้นเหรอ มันก็ถามตัวเอง ใช่ มันก็บอกเอา แล้ว อยากบรรลุธรรมไหม อยากได้บุญไหม อยากพ้นทุกข์ไหม จิตมันก็ตอบว่า อยาก เอาอยากแล้วทำไมไม่ฝืนใจ อาจารย์ก็เลย ต่อรองกับตัวเอง เถียงกับตัวเองทั้งวันนะเจ้าค่ะ วันนั้น สมัยนั้นอยู่ อาจารย์อยู่วัดขวัญสะอาด จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อำเภอ น่าจะเป็นเอาแถวอำเภอบางบ่อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเจ้าค่ะ อาจารย์ก็เถียงตัวเองทั้งวันเลย พอเถียงกับตัวเองปุ๊บ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ในขณะที่เถียงกับตัวเองมันก็ทำให้ผ่านไปอีกวันหนึ่ง ก็ยิ่งใกล้วันอธิษฐานก็ได้กำลังใจว่า เราจะไม่ไปกราบยกเลิก เถียงกันไปเถียงกันมาปรากฏว่าตัดสินใจ อีกแค่วันเดียวอดทนเอา ตายเป็นตาย เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการอธิษฐานในครั้งนั้น ปรากฏว่า ทำสำเร็จ ตั้งแต่นั้นมาอธิษฐานบารมีว่าจะทำอะไรกี่วัน ว่าจะทำอะไรกี่ครั้ง ว่าจะทำเรื่องอะไรอะไร ทุกอย่างสำเร็จหมด จนทุกวันเนี้ย อาจารย์ไม่เคยที่จะรู้สึกว่าอาจารย์จะทำอะไรไม่สำเร็จ เพราะ เราได้บำเพ็ญ อธิษฐานบารมีตามพระพุทธเจ้าตามสมเด็จพ่อเราเห็นตัวอย่างสมเด็จพ่อของเราทนทุกข์ทรมาน บำเพ็ญบารมีอธิษฐานบารมีเพื่อจะตรัสรู้ธรรม และให้เรารู้ธรรมนั้นตามอาจารย์ก็ทำตามนะเจ้าค่ะเอาล่ะเจ้าค่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะเจ้าค่ะ อาจารย์จะไปข้างนอกอาจารย์จะไปตลาด <laughs> นะเจ้าค่ะ อาจารย์จะไป ซื้ออาหารกับข้าววันนี้ก็เลยหมดเวลาเร็วหน่อยนะเจ้าค่ะ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะเจ้าค่ะขอทุกคนทุกท่านจงมีความสุขจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงจงได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานทุกข์ใดๆที่มีอยู่ทุกข์เหล่านั้นจงสิ้นสุดจงสลายไปจงวินาศไปนะเจ้าค่ะ บอกบุญวันที่ 22 กุมภานี้อย่าลืมมาร่วมทอดผ้าป่าถมดินสร้าง ซ่อมแซมศาลานิพพานใหม่กับอาจารย์นะเจ้าค่ะเชิญทุกคนนะเจ้าค่ะมาทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณร9รูปที่อาจารย์นิมนต์มาท่านเจ้าคณะอำเภอเมตตาบอกว่าจะส่งพระภิกษุมาให้นะเจ้าค่ะก็เชิญชวนทุกคนทุกท่านนะเจ้าค่ะแล้วก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้ร่วมบุญ ซื้อดินถมที่ข้างๆศาลานิพพานนะเจ้าค่ะก็กองบุญละ 5,000 บาทนะเจ้าค่ะหรือตามกำลังทรัพย์ที่มีเจ้าค่ะได้กุศล ร่วมกันถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาประกาศพระศาสนารักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ไม่เป็นบุรุษคนสุดท้ายในศาสนาของพระองค์เป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันนะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ